สวัสดีครับ พบกับ แม็กโต ออโต้คาร์ครับผมกับช่วงรถสวยโดนใจโดย แม็กโต ออโต้คาร์นะครับและวันนี้มีมาแนะนำครับผมกับ Toyota Camry นะครับ สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบเก้า หล่อๆ สวยๆ ดูดีสุดๆ แบบนี้นะครับให้รางวัลชีวิตนะครับกับตนเองและครอบครัวของคุณนะครับผมกับดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุสัญญานะครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นพร้อมกับการรับประกันนะครับเครื่องยนต์และเกียร์นะครับสองปีนะครับหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรพิเศษแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับผมต้องโตออโต้คาร์เท่านั้นนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับโทรศัพท์มาสอบถามกันได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด นะครับโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ